สวัสดีค่ะ ดิฉันขออนุญาตในคลิปนี้จริงๆปกติดิฉันจะต้องตัดคลิปต้นๆมาเพื่อยืนยันว่าคนคนนี้พูดอย่างนี้จริงๆแต่มันค่อนข้างยาวแล้วมันเป็นสาระ ยาวซึ่งตัดไม่ได้จริงๆ17กว่านาทีนี่นะคะ ก็เลยต้องเอาแค่ปกมาแล้วก็จะมาอธิบายกันว่า ทนายอุทัยปลาทองเนี่ยพูดถึงเรื่องอะไร คือทนายอุทัยปลาทองพยายามที่จะออกมายืนยันว่า ไอ้เห็ดละโงกที่มันผุด ขึ้นมาในลานพญานาค ในสวนยางของพอลลี่เนี่ย มันจะต้องกลายเป็นโฉนดอย่างแน่นอน เขามายกตัวอย่างฎีกาอันหนึ่ง แต่ดิฉันขออนุญาตติงทนายอุทัยปลาทองนิดหนึ่งนะคะคุณเป็นนักกฎหมายที่พูดเรื่องกฎหมายแล้วฟังแล้วงงชิบหาย คือมันเงอะงะมันเงือบงาบแล้วมันไม่กระชับมันไม่เข้าใจง่ายๆนะ แต่ในที่สุด ที่ฮาที่สุดก็คือว่าเรื่องอะไรก็ไม่รู้แต่พอคุณเอามาโยงปุ๊บเอามาโยงปุ๊บผมรักเขาเพราะฉะนั้นเขาจงได้โฉนดตรงนั้นแน่ๆทุเรศค่ะ มันตรรกะมันไม่มีมันใช้ไม่ได้เลยเอาละเดี๋ยวฉันเข้าเรื่องละ คือทนายอุทัยปลาทองเนี่ยพยายามจะยกคดีคดีหนึ่งที่ ร้องเรียนกันจนถึง ศาลฎีกานะคะแล้วในที่สุดก็ฝ่ายเอกชนก็ชนะ <coughs> ได้ออกโฉนด เขาต้องการที่จะมาเปรียบเทียบว่า พอลลี่จะได้โฉนดแน่ๆเพราะแบบนี้ เรื่องมันมีอยู่ว่าในฎีกาที่เขายกมาเนี่ยนะคะ คือเป็นคดีที่สปก.ฟ้องเอกชน ที่ตรงนั้นเนี่ยในหมู่บ้านนั้นในอำเภอในเขตนั้นเนี่ยได้ประกาศเป็นเขตสปก.แต่แล้วปรากฏว่ามีชายคนหนึ่งซึ่งเขาถือสคอยู่ ในจุดที่ประกาศสปก.ปกติเนี่ยนะคะเขาสามารถที่จะเอาสคอันเนี้ยไปยื่นเหมือนกับว่า มีสคหนึ่ง และมีการประกาศป่าเขาสามารถจะไปยื่นค้านว่า คุณจะประกาศตรงไหนเป็นสปก.ก็ได้นะแต่ที่ไอ้นี้เป็นของผม อันนี้ในสิ่งที่เขาควรจะทำแต่ปรากฏว่า เขาว่ากันว่าชายคนนี้ ดันเอาสคหนึ่งของตัวเองไปหากับสปก.แล้วบอกว่าอยากจะ สละสิทธิ์สคหนึ่ง แล้วก็ยกที่นั้นให้เป็นสปก.แต่ขอว่าไอ้ที่สปก.เนี่ย ให้ยกให้กับลูกๆของเขาได้ทำกินคือยกสิทธิ์ครอบครองทำกินให้กับลูกๆของเขาสปก.ก็เลยโอเคมีการรับทำมีการอย่างนี้แล้วก็ให้สิทธิ์ครอบครองทำกินกับลูกๆของชายผู้นี้ ถัดมาชายผู้นี้เสียชีวิตไป ปรากฏว่า เมียของชายผู้นี้กับลูกๆของเขาเนี่ย เอาสค.1เดิม ไปขอออกเอกสารสิทธิ์ เหมือนกับว่าตอนนั้นคิดว่าถ้าไปขอเข้ากับสปก.แล้วจะขอเอกสารสิทธิ์ได้แต่จริงๆที่สปก.ถ้าเป็นสปก.แล้วขออะไรไม่ได้เลยค่ะเป็นที่ของรัฐเรามีสิทธิ์ทำกินมีสิทธิ์อยู่อาศัยมีสิทธิ์สืบทอดกันตาม ลักษณะแบบเป็นมรดก แต่มันขายไม่ได้ มันเอาไปทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้ ก็เลยมีการเอาสค.1ไปออกโฉนด พอสปก.รู้ทางหน่วยงานของสปก.สำนักงาน ปฏิรูปที่ดินรู้ว่า อันเนี้ยมีการไปยื่นขอออกโฉนดเขาก็ไปคัดค้าน นะคะทีนี้ทางฝ่าย อีกฝ่ายหนึ่งที่ไปยื่นขอโฉนดก็อ้างว่า คุณรู้อยู่แล้วแต่คุณมาคัดค้านหลังจากที่เราไปขอโฉนดคือมันเกินกำหนดเวลาคุณฟ้องฉันไม่ได้แล้ว อะไรทำนองนี้นะคะ ทีนี้ศาลชั้นต้นเนี่ย ให้ทางฝ่ายเอกชนที่ถือสค.มีสิทธิ์ดีกว่าก็คือว่าให้ออกโฉนดได้ ทางฝ่ายสปก.อุทธรณ์ก็ยืนตามชั้นต้น ทางสปก.ยังขออนุญาตฎีกา ฎีกาก็ลงมาว่า เรื่องนี้ที่จะต้องดูว่าจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่า ที่มีการไปสละสิทธิ์สค.1แล้วยกที่ให้สปก.ถ้ามีตรงนี้ที่นั้น คนคนนี้จะขอออกโฉนดไม่ได้เพราะถือว่าได้ยกให้เป็นของสปก.แล้ว ถ้าไม่มีตรงนี้มามีหลักฐานยืนยัน ก็ต้องถือว่าที่นั้นสค.1มีสิทธิ์มีอำนาจเหนือกว่า เพราะไม่มีหลักฐานว่าเขาได้ยกให้คุณ ปรากฏว่าทางสปก.หาหลักฐานมายืนยันไม่ได้ ว่ามีการสละสิทธิ์สค.1จริงๆแล้วยกให้สปก.ไปทำการจัดสรร ดังนั้นฎีกาจึง แทงผลออกมาว่าดิฉันใช้คำง่ายๆนะคะ หวังว่าทนายอุทัยจะไม่มาพูดว่าอุ้ยปกติเรานะกำลังมึงจะใช้คำไหนก็เรื่องของมึงแต่กูพูดคำง่ายๆว่าฎีกาแทงผลออกมาว่ายืนตามชั้นต้นและอุทธรณ์คือให้เอกชนมีสิทธิ์ออกโฉนดเพราะทางสปก.ไม่มีหลักฐานมายืนยันว่าได้เคยมีการสละสิทธิ์สค.1 พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บทนายอุทัยบอกว่านี่เห็นไหม ช่างตั้มกับพอลลี่ก็ไม่เคยไปสละสิทธิ์สค1ให้ป่าไม้ดังนั้น ที่อันนั้นจะออกโฉนดได้ ไอ้ควาย ไอ้ควาย มึงหลอกควายหรือยังไงคะถามจริงๆหนึ่งล่ะป่าไม้กับสปก.มันคนละเรื่องกัน สอง ปัญหาของสค1ในป่าไม้เรารู้ดีอยู่ว่ามีสคบินมีสคบวม มีสคที่ ไปกว้านซื้อมาทีหลัง และไม่ได้ครอบครองอยู่จริงก่อนหน้า2497ปัญหาของสค1กับป่าไม้มันคืออย่างนี้ค่ะ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสปก.อะไรตรงนั้นมันไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยกับคดีที่คุณยกมาอ้างตรงนั้นว่าพอลลี่กับช่างตั้มไม่เคยสละสิทธิ์สค1ดังนั้นไอ้ที่เขาไปขอออกโฉนดจะต้องได้แน่ๆมันยังอยู่ในขั้นตอนที่ต้องสืบเสาะอยู่ค่ะมึงจะรีบมาการันตีทำเหี้ยอะไรล่ะ เอ้าหยาบเลยนะดิฉันหยาบเลยนะถามว่าคุณจะรีบมาการันตีทำเหี้ยอะไรว่าจะต้องได้แน่ๆมึงกลัวอะไรกันนักหนาตอนนี้เขาบอกว่ามันมีเวลาสืบมีเวลาค้นมีเวลาเทียบแผนที่อยู่ก็ให้เวลาเขาทำไปมึงจะรีบมาการันตีทำหาอะไรนักหนาอะไรไอ้เวร แล้วยกตัวอย่างสปก.มันคนละเรื่องกับสิ่งที่เกิดขึ้น ยกตัวอย่างการสละสิทธิ์ มันคนละเรื่องกับสิ่งที่เกิดขึ้น ปัญหามันมีอยู่ว่า ตอนที่นายเผือกปู่ของพอลลี่เนี่ย ไปแจ้งสค1เขาได้ครอบครองจริงหรือไม่ไอ้ที่อ้างว่าทำนากันมาแต่อ้อนแต่ออกเนี่ย เพราะเท่าที่รู้ก็คือนายเผือกเนี่ยเป็นกำนันพอรู้ว่าเฮ้ยจะมีการให้สิทธิ์ตรงนี้นะจะมีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นายเผือกเอาเงินกว้านซื้อที่เยอะค่ะ ไอ้คนที่ครอบครองทำกินอยู่แล้วนายเผือกเอาเงินให้เขาแล้วยกมาให้กูยกมาให้กูนั่นเป็นการใช้สิทธิ์สค1แบบผิดๆนั่นเป็นการลักษณะที่นายทุนกว้านซื้อที่ที่มีปัญหากันตรงนี้ก็คือว่าไอ้พวกที่ถือสค1แล้วขายให้นายทุน นี่แหละค่ะ ปัญหาของที่พอเรียมันอยู่ตรงนี้ว่าไอ้ที่อ้างว่าครอบครองแล้วทำกินจริงๆมาก่อน2497จริงหรือไม่ ถึงตอนนี้รังวัดมีหมุดแล้วก็ต้องไปเทียบว่าไอ้พื้นที่ที่มีหมุดรังวัดอะไรเนี่ย จริงๆแล้วได้มีการครอบครองและทำกินจริงก่อน2497ไหมหรือแค่ไปโอมเอาไว้พอไปแจ้งกูแจ้งไว้เยอะๆบางคนแจ้งสค1แจ้งแม่งทั้งป่าว่าของกูแต่จริงๆทำอยู่กระหยุ่มหนึ่งพอออกโฉนดได้มันจะออกโฉนดได้แค่กระหยุ่มหนึ่ง เพราะเวลามึงแจ้งว่าเป็นฝ่ามือ แต่ที่มึงทำกินจริงๆอยู่แค่ตรงนี้ เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมไอ้อุทัยไอ้แก่ ต้องให้ด่าเหรอกูเมากูด่า ดิฉันไม่ชอบการที่ออกมายกแม่น้ำทั้งห้าแล้วใช้ความเป็นนักกฎหมายมาหลอกคนอื่นว่าจะต้องได้แน่ๆมันคนละเรื่องเดียวกันค่ะมันไม่ได้เกี่ยวว่าพอลลี่กับไอ้ช่างตั้มมันไปทำสค1สละสิทธิ์สค1แล้วยกให้ป่าไม้มันไม่เกี่ยวตรงนั้นเลยค่ะ แล้วที่ตรงนั้นนะช่างตั้มก็ไม่เกี่ยวด้วยเพราะมันเป็นเขยที่ตรงนั้นเจ้าของจริงๆคือครูประดิษฐ์ค่ะ ดังนั้นเนี่ย เราควรจะพูดถึงครูประดิษฐ์คุณจะมาพูดถึงว่าต้องพูดถึงพอลลี่ดีกว่าเพราะว่าเป็นคนดังทุกคนรู้จักกัน ไม่ใช่ค่ะพอลลี่รับมอบอำนาจมาจากพ่อมาทำแทนพ่อเท่านั้นเอง แต่ที่ตรงนั้นต้องไปสืบจากครูประดิษฐ์ว่าจริงเหรอว่าปู่มึงพ่อมึงอะทำกินทำนามาก่อนเอาแผนที่มาเทียบดูสมมุตินะคะถ้าเอาแผนที่ป่าไม้ที่เก่าที่สุดเอาปีสัก 2,500 มาเทียบดูแล้วปรากฏว่าที่ตรงนั้นมันไม่ได้มีการทำนานะมันก็เป็นป่าไม้เบญจพรรณมันก็มีไม้ขึ้นรกรักแปลว่าไอ้ที่มาอวดอ้างกันว่ากูทำนามาก่อน2497นั้นตอแหลถ้าตอแหลตรงนั้นก็จะออกโฉนดไม่ได้เพราะคุณไม่ได้ครอบครองมาก่อนแต่คุณไปอ้างสิทธิ์ว่าคุณครอบครองมาก่อนคุณใช้ปากอ้างสิทธิ์ แต่คุณมาครอบครองทำกินทีหลัง2497ดังนั้นสคที่จะได้ ถ้าจะได้มันจะได้เฉพาะไอ้ตรงที่ ครอบครองมาก่อน2497แล้วทำกินจริงๆ โอกาสที่จะเป็นทิพย์มันก็มีสูงมันขึ้นอยู่กับว่าจริงๆที่ตรงนั้นมันเคยทำนามาก่อนจริงหรือเปล่าก่อน2497จริงหรือเปล่า หรือไปกว้านซื้อมาทีหลังที่คนอื่นเขาครอบครองมาอยู่แล้ว ไอ้คนที่ครอบครองมาก่อนอาจจะครอบครองแต่ไม่ได้ทำนาก็ได้นะ ตรงนี้แหละค่ะต้องไปดูตรงนี้แหละที่ดิฉันจะเอามาบอกว่า หยุดเถอะ ไอ้การใช้ความรู้ทางกฎหมายแล้วมานั่งปิ้นปล้อนมานั่งพูดหลอกให้ FC เขาเข้าใจไปอีกแบบหนึ่งให้เชื่อว่าต้องได้แน่ๆไอ้ที่นั้นต้องได้โฉนดแน่ๆตอนนี้มันอยู่ในขั้นตอนที่พวกคุณขอใช่ เราก็ใช้สิทธิ์ในการตรวจสอบแล้วก็รอฟังข่าวทำไมคุณไม่รอฟังข่าวว่าตกลงมันจะได้ไหมทำไมต้องมานั่งหลอกกันทุกวี่ทุกวัน ไอ้ปลากระป๋อง ทำไมต้องมานั่งหลอกมานั่งปลิ้นปล้อนหลอกว่าเห็นไหมเขาไม่เคยยกที่ให้ป่าไม้นะเพราะฉะนั้นเขาต้องได้โฉนดแน่ๆมึงรู้อะไรเหรอ มึงรู้อะไรดีๆหรือเปล่า ถ้าต้องหานักกฎหมายออกมาการันตีกันอย่างนี้แสดงว่า อีอ้วนกับไอ้ช่างงี่เง่าจิ๊บจิ๊บเนี่ยมันรู้อยู่ว่า มันจะไม่ได้ ไอ้สิ่งที่พวกมันทำเพื่อผลประโยชน์เดียวก็คือว่า ในการเขียนแก้อุทธรณ์ให้ไอ้พวยรอด ว่าเห็นไหมเนี่ยมีการร้องเรียนมีการจะพยายามตรงนั้นนะเขาผิดหลงจริงๆนะเพราะเขาคิดมันมีสค1 ทุกอย่างมันทำเพื่อแค่นี้ค่ะเพราะฉะนั้นอุทัย ไอ้แก่ เบาได้ก็เบานะไอ้แก่นะกูพูดตรงๆถ้ามึงไม่ชอบใจมึงไปฟ้องกูไอ้เวร